สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้ทองคำทำ all time high อีกรอบไปแล้วนะครับ Dollar Index หรือว่าความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์ก็เริ่มร่วงลงจากเมื่อวานที่ผมยังไลฟ์อยู่นี่ เก้าสิบเก้า กว่านะครับ ตอนนี้ Index ร่วงลงมา เก้าสิบแปด ต้นๆแล้ว ก็เพราะว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะเพราะเจอโรมพาวเวลประธานเฟดนะครับ บอกเมื่อคืนนี้ว่า คิว ที หรือว่าการรัดเข็มขัดด้านการเงินเนี่ยจะสิ้นสุดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ มาตรการการควบคุมเชิงปริมาณหรือว่า คิว ที เนี่ยเป็นการดูดซับเงินดอลลาร์ออกจากตลาด ซึ่งเจอโรมพาวเวลบอกว่าจะสิ้นสุดลงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ ก็แสดงว่าอาจจะมีการปล่อยให้เงินดอลลาร์เนี่ยเข้าตลาดมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อตลาดที่เสี่ยงนะครับ เช่นตลาดหุ้นและตลาดคริปโตนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามเนี่ยก็จะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง เนื่องจากว่าจะมีเงินดอลลาร์เข้าสู่ตลาดมากยิ่งขึ้นในอนาคต ความเชื่อมั่นในดอลลาร์เองก็เริ่มจะลดลงจากสถานการณ์ต่างๆที่มันผันผวนนะครับ แล้วก็มันคือไม่ดีต่อเศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจโลกนะครับ ราคาคริปโตขยับขึ้นหน่อยนะครับ แต่ก็ยังติดลบจากราคาเมื่อวานนี้นะครับ ที่เมื่อคืนนี้มีวาฬได้ short Bitcoin ซึ่งก็เป็นวาฬตัวเดิมที่ได้เงินจากการทำตลาดร่วงหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ ตอนนี้ราคา XRP ขยับขึ้นมาเหนือ สองจุดห้า ดอลลาร์ได้นะครับ แต่คงต้องตามดูกันต่อนะครับว่าเสาร์เนี้ยจริงๆมันจะมีกำหนดครบของ XRP ETF ที่จะต้องอนุมัติเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่จะต้องลุ้นกันว่าทาง SEC เนี่ยเขาจะอนุมัติหรือว่าจะเลื่อนการอนุมัติออกไปอีก เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง government shutdown อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมยังคิดว่าน่าจะเลื่อนมากกว่านะ แล้วก็น่าจะประกาศผลภายในวันพรุ่งนี้ถ้าจะเลื่อนนะครับ หรือว่าเช้าวันศุกร์บ้านเรา กลับมาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ XRP กันบ้างนะครับ อัปเดตข่าวเกี่ยวกับ XRP ก็มีโพสต์ที่ทาง Watcher Guru เนี่ยได้โพสต์เรื่อง Citibank นะครับที่มีมูลค่าทรัพย์สินมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ เตรียมจะเปิดตัวบริการฝากสินทรัพย์ดิจิทัลในปี สองห้าหกเก้า คือปีหน้านี้ เอ่อว่าแต่เกี่ยวข้องยังไงกับ XRP หรือว่า Ripple ยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าเราดูเรื่องความเชื่อมโยงของ Citi นะครับกับข่าวความร่วมมือของ Citi กับทาง Metaco เนี่ยเพื่อสร้างบริการฝากสินทรัพย์ดิจิทัลตั้งแต่ สอง ปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับ คือทาง Metaco ที่มีข่าวกับทาง Citi คือ Metaco คือใครยังไงนะครับ Metaco ก็คือบริษัทที่ทาง Ripple เนี่ยได้เข้าซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยเงิน สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เดือนพฤษภาคมนะครับ ความเชื่อมโยงกับทาง Ripple ก็ด้วยประการนี้นะครับ ก็เก็งกันว่า Citi เนี่ยอาจจะใช้ XRPL ในการให้บริการครั้งนี้ผ่านทาง Metaco ด้วยนะครับ คือเรื่องพวกนี้ที่เป็นสาเหตุว่าทำไม Ripple ถึงเลือกทางลัดในการที่จะเข้าซื้อบริษัทต่างๆนะครับ อย่าง Metaco อย่าง Wisdom Tree นะครับ อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องที่ทางสมาชิกสภาคองเกรสสหรัฐเนี่ยได้เปิดเผยการถือครองเหรียญ XRP ซึ่งเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการครั้งแรกเกี่ยวกับการถือครองเหรียญ XRP ภายในวอชิงตัน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการเมืองอเมริกาเลยนะครับ ที่มีทางสมาชิกรัฐสภาสหรัฐนะครับที่ยังอยู่ในตำแหน่งเนี่ยได้เปิดเผยการถือครองเหรียญ XRP ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ขับเคลื่อนระบบ XRP Ledger ต่อสาธารณะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกายเลเชนเทลเลอร์ซึ่งอยู่ในพรรครีพับลิกันนะครับรัฐเพนซิลเวเนียเนี่ยได้รายงานว่าได้ซื้อเหรียญ XRP มูลค่าระหว่าง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐในเดือนธันวาคมปี สองห้าหกเจ็ด ก็ปีที่แล้วนะครับ ควบคู่กับการซื้อเหรียญ Bitcoin แล้วก็ Solana จำนวนเล็กน้อย ซึ่งการลงทุนของ Reschenthaler นั้นถูกมองว่าเป็นการซื้อขายบุค เอ่อ ส่วนบุคคลเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ผลกระทบนั้นลึกซึ้งเพราะว่าภายในไม่กี่สัปดาห์เนี่ยราคาเหรียญ XRP ก็เพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การเข้าซื้อเหรียญของเขาในช่วงต้นเดือนธันวากลายเป็นการเคลื่อนไหวที่ทันการนะครับ ก่อนที่ราคา XRP จะพุ่งขึ้น สำหรับการเปิดเผยการซื้อเหรียญ XRP ครั้งนี้ของทางกาย เลเชนเทลเลอร์เนี่ยก็เป็นการเปิดเผยภายใต้กฎหมายว่าด้วยความโปร่งใสทางการเงินของรัฐสภานะครับ ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลภายในรัฐบาลสหรัฐอเมริกา อีกเรื่องนึงที่มีคนถามกันว่าเมื่อไหร่ XRP เมื่อไหร่ Ripple เนี่ยจะได้ใบอนุญาตธนาคารสักทีนะครับ ผมก็เคยอธิบายไปแล้วในวิดีโอก่อนๆว่าทำไมใบอนุญาตธนาคารจึงจำเป็นสำหรับ Ripple นะครับ หากใครสนใจก็อาจจะลองกลับไปหาดูได้นะครับ สรุปสั้นๆก็คือเรื่องของ Ripple เนี่ยที่อาจจะได้รับใบอนุญาตธนาคาร ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันหมายถึงอะไรนะครับสำคัญยังไงต่อ XRP แล้วก็ Ripple นะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆให้ได้เข้าใจกันนะคือว่าทาง Ripple เนี่ยต่อจากนี้อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือธนาคารอีกต่อไปนะครับ แต่ว่า Ripple เองเนี่ยอาจจะกลายเป็นธนาคารแทนนะครับ แล้วก็กลายเป็นคู่แข่งกับธนาคารในปัจจุบัน ซึ่งก็หมายถึงใบอนุญาตธนาคารเต็มรูปแบบที่ทาง Ripple ขอจากทาง โอ ซี ซี เนี่ยจะทำให้ Ripple สามารถที่จะเข้าถึงระบบการชำระเงินทั่วโลกได้โดยตรง และจะทำให้เหรียญ XRP ซึ่งเป็นโทเค็นดั้งเดิมของ Ripple XRPL กลายเป็นสินทรัพย์เชื่อมโยงสำหรับธุรกรรมข้ามพรมแดน มูลค่าหลาย trillion คือหลายล้านล้านดอลลาร์นะครับ คือถึงแม้จะเป็นเศษเสี้ยวของปริมาณธุรกรรมต่อปี หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านล้านดอลลาร์ของทาง Swift นะครับ คือถ้ามาผ่านทาง XRP Ledger ได้บางส่วนเนี่ย ก็จะทำให้ราคา XRP สามารถที่จะพุ่งขึ้นได้หลายเป็นหลายสิบ หรือว่ากระทั่งหลักร้อยดอลลาร์ต่อหนึ่ง XRP นะครับ จริงๆแล้ว Ripple เองก็ได้รับใบอนุญาตพวกนี้บางส่วนแล้วในต่างประเทศ อย่างเช่นประเทศสิงคโปร์ สหราชอาณาจักร แล้วก็ประเทศไอร์แลนด์ แล้วก็กำลังยื่นขอใบอนุญาตในสหรัฐอเมริกาอยู่นะครับ ใบอนุญาตธนาคารนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งก็ต้องมาตามกันอีกทีหนึ่งว่าเมื่อไหร่จะอนุมัตินะครับ คือตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูล ยังไม่มีอัปเดตเรื่องการอนุมัติออกมา ก็คงจะต้องรอกันอย่างเดียว คือคือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่จะต้องรอกันนะครับ แต่ว่าทางทีม Ripple เองก็ไม่ได้หยุดนิ่งที่จะหาความร่วมมือใหม่ๆนะครับกับหลายๆประเทศ อย่างข่าวล่าสุดความคืบหน้าระหว่างประเทศเคนยากับทาง Ripple ก็มีความคืบหน้าโครงการนำร่องเพื่อทดสอบ Stablecoin กระเป๋าเงินดิจิตอลแล้วก็ Blockchain Rails นะครับว่าสามารถสร้างระบบการชำระเงินที่รวดเร็วขึ้น ราคาถูกลงแล้วก็ครอบคลุมได้มากยิ่งขึ้นสำหรับแรงงานด้านดิจิทัลในเคนยาได้อย่างไร คือโครงการนี้มุ่งลดความยุ่งยากในการส่งเงินและก็การจ่ายเงินให้กับแรงงานออนไลน์หลายพันคนที่มีรายได้น้อยนะครับผ่านทางแพลตฟอร์ม Microwork เช่น Happn Remotasks แล้วก็ Samasource และเพื่อเป็นการสำรวจด้วยว่า Blockchain Rails เนี่ยสามารถเพิ่มความยืดหยุ่นในการหารายได้ในสภาพแวดล้อมที่ผันผวนของสกุลเงินได้อย่างไร ความร่วมมือระหว่าง Ripple แล้วก็ Mercy Corps Venture ซึ่งเป็นโครงการสร้างผลกระทบเพื่อการเข้าถึงทางการเงิน เอส เอ็ม อี และความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ปัจจุบันได้สนับสนุนโครงข่ายโครงสร้างพื้นฐานที่ครอบคลุมทั่วทั้งทวีปแอฟริกา ซึ่งได้ผสานรวมการมีส่วนร่วมการเงินเพื่อมนุษยธรรม และนวัตกรรมฟินเทคเข้าด้วยกัน อีกข่าวก็เกี่ยวกับการพัฒนา XRP Ledger นะครับ ข่าวคือทาง Ripple X เนี่ยทีมพัฒนา XRP Ledger กำลังร่วมมือกับทาง Immunefi นะครับ เตรียมการระดมทุน Attackathon มูลค่า สองแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพื่อทดสอบแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับโปรโตคอลการกู้ยืมสำหรับ XRP Ledger โดยโครงการนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานี้นะครับ ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน โดยเชิญชวนนักวิจัยด้านความปลอดภัยเนี่ยมาตรวจสอบโค้ด C plus plus นะครับ มากกว่า สามหมื่นห้าพัน บรรทัด โดยค้นหาช่องโหว่แล้วก็สามารถที่จะรับรางวัลเป็น RLUSD ในโครงการจะมีช่วงการเรียนรู้ผ่าน XRP Ledger ใน Attackathon Academy ด้วยนะครับ พร้อมแหล่งข้อมูลแนะนำสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มใช้ XRP Ledger ด้วยครับ ชุมชน XRPL เนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการอัปเกรดครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง ด้วยโปรโตคอลการกู้ยืมนะครับ ซึ่งคาดว่าจะเข้าสู่การโหวตของผู้ตรวจสอบในช่วงปลายปีนี้ ก่อนที่จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมครั้งใหญ่ สิ่งสำคัญก็คือจะต้องมั่นใจว่าโค้ดเนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็ยืดหยุ่นมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เรื่องสุดท้ายก็เรื่องที่ว่าใครที่พอร์ตแตกไปหรือว่าเสียเงินไปกับทาง Binance นะครับ เพราะว่ากรณีที่ราคาเหรียญเนี่ยหลายตัวร่วงหนักกว่ากระดานอื่นๆเขานะครับ ก็มีข่าวที่ว่าทาง Binance เนี่ยทุ่มเงินกว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อเยียวยานักเทรดที่ถูกล้างพอร์ตในวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ หรือว่าเช้าวันที่ สิบเอ็ด บ้านเราเนี่ย ผมก็เลยอยากจะให้คนที่เสียเงินไปกับทาง Binance จะลองติดต่อ Customer Support โดยตรงดูนะครับ เผื่อจะได้รับการเยียวยาอันนี้ก็เป็นไปได้ ก็ลองให้เข้าแอปแล้วก็ติดต่อตรงกับทาง Support Customer Support เลยนะครับ ข่าวก็คือทาง ซี ซี เนี่ยผู้ร่วมก่อตั้ง Binance ได้โพสต์บน เอ็กซ์ ดอท คอม ว่าคำพูดนั้นง่ายแล้วไม่มีน้ำหนัก สิ่งที่สำคัญคือการลงมือทำเพื่อปกป้องผู้ใช้งานจริงๆ อันนี้ก็หมายถึงเรื่องการรีบคืนเงินจากความเสียหายครั้งนี้ให้กับผู้ใช้งานที่ได้รับความเสียหายนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยก็เพิ่มงบอีก สี่ร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อแจก AirDrop เพิ่มเติมบนแพลตฟอร์ม Binance เอง Binance ตั้งชื่อโครงการช่วยเหลือครั้งใหม่นี้ว่า Together Initiative นะครับ โดยตั้งเป้าช่วยเหลือนักเทรดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ล้างพอร์ตวันที่ สิบ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาที่ผ่านมา โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินชดเชยในรูปแบบของเหรียญ ยู เอส ดี ซี มูลค่าระหว่าง สี่ถึงหกพัน ดอลลาร์ต่อราย วันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ใครสะดวกก็คอมเมนต์คุยกันได้ หรือใครอยากจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะให้เล่าอะไรเพิ่มเติม หรือจะให้ปรับปรุงไลฟ์ยังไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาตลอด สวัสดีครับ